ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่าน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะจัดงาน นักวิ่ง ตามรอยไดโนเสาร์ที่เคารพรักทุกท่านครับ กระผมนายอำเภอโพชัย ในนาม อำเภอโพชัยขอต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดและ คณะ หัวหน้าส่วนราชการแขกผู้มีเกียรติและนักวิ่ง ที่มาร่วมกิจกรรมวิ่งตามรอยไดโนเสาร์ ในวันนี้
จังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับจังหวัดขอนแก่นจังหวัดมหาสารคามและจังหวัดกาฬสินธุ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวยุคก่อนประวัติศาสตร์ วิ่งตามรอยไดโนเสาร์มินิมาราธอนประกอบด้วยระยะ 5 กิโลเมตร ฟันรัน และระยะ 10 กิโลเมตร มินิมาราธอน วันนี้เป็นสนามที่ 1 ที่จังหวัดร้อยเอ็ดในวันอาทิตย์ที่วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 ณ วัดภูกุ้มข้าวตำบลคำผะอุง อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิด อปมช.สุเทพ ลอยแก้วรายงาน